สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า ในไม่นานนี้นะครับจะถึงวันที่ เก้า เดือน เก้า แล้วนั่นเองนะฮะโดยที่วันนี้นะครับสินค้าอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมันคือเตาแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับโดยตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นั่นเองนะฮะหลายๆคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อสินค้าชิ้นนี้นะครับก็เข้าตามลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับโดยตัวนี้นะครับผมสั่งมาใช้เวลาประมาณผมสั่งวันที่หนึ่งนะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะครับของมาส่งวันที่สองนะครับช่วงเย็นๆผมก็รับของขึ้นมานั่นเองนะครับโดยสินค้าชิ้นนี้มันก็คือ นี่หลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้แล้วนะครับมันคือ Electrolux นั่นเองนะครับ Electrolux เนี่ยเป็นแบรนด์ ของใช้ไฟฟ้าที่หลายคนอาจจะรู้จักแล้วมันมีเยอะมากๆนะครับโดยตัวนี้ก็เป็นตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเดี๋ยววันที่เก้าเดือนเก้าเดี๋ยวจะมีลดราคาอีกก็ตามไปกดดูกันได้นะครับสำหรับตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ของ Electrolux นั่นเองนะครับผมสั่งซื้อจากแอป Lazada ร้านชื่อ Top Value มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่และหลายๆคนนะครับเวลาไปเห็นตอนมันลดราคา flash sale นะครับตัวนี้มันจะราคา หนึ่งพันหกร้อย มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ลดราคาตัว หนึ่งพันสามร้อย นะครับอันนั้นคือคนละตัวนะครับสังเกตดีๆนะครับตัวชื่อตัวนี้นะครับมันจะเขียนว่า อี ที ดี สองเก้า พี เค อาร์ อี ที ดี สองเก้า พี เค อาร์ นะครับผมซึ่ง อีกตัวเนื้อมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับแต่คนละรหัสกับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความร้อนได้ถึงแปดระดับกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกตัวนั้นอ่ะมันถ้าจำไม่ผิดมันปรับไม่ได้นะครับตัวเนี้ยเออก็ลองลองสังเกตดูดีๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าสเปคกันนะครับเดี๋ยวก่อนจะเล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องมาก่อนเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับเวลาเขาส่งมาเขาก็จะห่อพวกพลาสติกแรปแบบนี้นะครับห่อมาแบบนี้เลยแล้วก็ส่งมาแบบนี้ก็ เขาก็ไม่ได้ใส่กล่องอะไรมาเพิ่มนะครับเพราะว่ามันมีกล่องอยู่แล้วก็กล่องก็ไม่บุบนะครับผม ก็แนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับ สั่งของมาแล้วนะครับก็แนะนำให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับสินค้าทุกอย่างผมแนะนำนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราแกะแล้วมันมีปัญหานะครับของมันมีปัญหานะครับเราจะได้ เอาคลิปวิดีโอไปยืนยันได้ว่าเอ้ยฉันแกะกล่องมามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม ก็แนะนำแล้วกัน โอเคเขาก็จะมีใบอะไรนะครับติดมาให้ในซองก็เก็บเก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้ยืนยันนะโอเคเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับมันจะเขียนว่า Electrolux นะครับ Cooking Made Quick and Easy นะครับ อี ที ดี สองเก้า พี เค อาร์ นะครับมันจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนี้นะครับรูปปุ่มอะไรมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับก็สังเกตดีๆนะครับผมนี่กล่องก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีบุบมีอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับตรงขอบตรงมุมนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะตัว สินค้าออกมากันนะครับผม ก็แกะไม่น่าจะยากนะครับของพวกนี้นะฮะ โอเคชิ้นแรกผมลืมบอกไปนะครับสินค้านะครับที่เป็นตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ Electrolux ตัวนี้นะครับจะแถมหม้อมาด้วยนะครับก็คือแถมหม้อมาเลยนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะครับว่ามีแถมหม้อหนึ่งใบนะครับหม้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม จะบอกว่าหม้อหนามากๆนะกระจกดีเลยนะครับ หม้อหนาเลยนะครับคือผมไปอ่านดูในรีวิวนะครับเขาบอกว่าทีแรกคิดว่าจะเป็นหม้อแบบกองแก๊งนะครับแต่จริงๆอันนี้หม้อหนามากๆนะครับผม หนามากเลยดีมากๆครับอ่าหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ นี่ ก็คือเตาแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับผมเป็นพระเอกของเราก็จะมีสองชิ้นนะครับผมในกล่องนะจะมีแค่นี้เลยนะครับนี่นะครับผมก็จะมีสองชิ้นนะฮะ โดยด้านในนะครับเขาก็จะมีลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับของ Electrolux นะครับตัวนี้รับประกันสินค้าสองปีนะครับ รับประกันสินค้าสองปีนะครับ ก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ด้วยนะ เออไปลงในเว็บไซต์ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาไม่ต้องส่งตัวนี้ก็ได้มั้ง โอเคเก็บไว้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานเขาจะมีตัวหลายๆรุ่นนะครับตัวนี้เป็น พี เค อาร์ อ่าเป็น สองเก้า พี เค อาร์ ก็มีก็วิธีใช้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็จะหุ้มด้วยถุงอันนี้นะครับหัวปลั๊กจะเป็นแบบนี้หัวปลั๊ก อ่า ส่วนตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตอนนี้ก็ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับข้างหลังก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับผมมีตราประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับมีตราประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวเตานะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับเป็นระบบทัชสกรีนมีจอ แอล อี ดี อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผม อืมเตาก็จะเป็นแบบนี้โอเคสวยงามไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็น ถ้าจำไม่ผิดตัวกระจกนะครับเป็นกระจกเซรามิกมั้งอืมเป็นกระจกเซรามิกนะครับผมก็ปุ่มต่างๆนะครับก็จะมีตัว cook time นะครับก็คือตัวตั้งเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ keep warm ก็คือตัวอุ่นใช่ไหมครับแล้วก็ตัวบวกลบตัวนี้ก็คือเอาไว้ปรับอุณหภูมินะครับเอ่อตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับถึง สองพัน วัตต์นั่นเองนะครับก็คือสูงมากนะครับผมแล้วก็มี hot pot ก็คือหม้อไฟนั่นแหละก็คือตั้งถ้าเกิดว่าใครเห็นลักษณะนี้นะครับมันจะอยู่พวกตามชาบูร้านชาบูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเยอะอยู่นะฮะ เป็นรุ่นแบบนี้เลยแล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดเป็นทัชสกรีนนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคก่อนละกันนะครับ ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม อ่าตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้นะครับกำลังไฟสูงสุดนะครับถึง สองพัน วัตต์นะครับผมแล้วก็ตั้งเวลาอุ่นอาหารได้สูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับสามารถตั้งความร้อนในการประกอบอาหารได้ถึง แปด ระดับนะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันอัตโนมัติก็คือ Hot Pot แล้วก็ Keep Warm อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมีระบบ Pot Detector นะครับเมื่อ เมื่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีวางไม่ได้วางอะไรนะครับอยู่บน อยู่บนตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการควบคุมด้วยระบบสัมผัสอย่างที่ผมบอกไปมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนนะครับหรือว่าหยุดอัตโนมัตินะครับเมื่อเมื่อตั้งเวลาทำอาหารเสร็จแล้วนะครับผมตัวนี้ก็มีกำลังไฟอย่างที่ผมบอกว่าสูงสุดถึง สองพัน วัตต์นะครับผมตัวตั้งเวลาทำอาหารนะครับได้ สามสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีถือว่าสูงมากๆนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้ละกันนะครับตัวสเปคก็คร่าวๆนะครับ ไม่ใช่คร่าวๆดิก็คือสเปคทั้งหมดแล้วนะครับของตัวเตาไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ความหนักถือว่าโอเคเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าตั้งทำอาหารก็ถือว่าดีนะครับส่วนหม้อตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับถือว่าเป็นหม้อที่ดูหนาดีนะครับเดี๋ยวเราลองแกะหม้อดูก่อนแล้วกันตัวหม้อนะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า ฝาก็จะเป็น กระจก นี่แบบนี้นะครับฝาก็จะเป็นกระจกใสๆแบบนี้เลยนะครับกระจกใสแล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้หนึ่งรูนะครับผมสำหรับสายชาบูนะครับสำหรับสายชาบูนะครับก็เหมาะมากๆนะครับเหมาะมากๆนะครับก็อย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับว่า ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวใหญ่อยู่ในร้านชาบูทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวหม้อหนานะหนามาก โอ้ไม่ใช่ก้องแก๊งนะครับผมตัวนี้ก็มีที่จับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นของฟรีที่ผมรู้สึกว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับเราสามารถไปซื้อหม้อหรือกระทะหรืออะไรก็ได้เพิ่มได้นะครับโดยที่มันจะระบุว่ามันสามารถรองรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็ไปซื้อตัวนั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าหม้อหรือกระทะธรรมดามาใช้กับเตาไฟฟ้าอาจจะใช้ไม่ได้นะครับก็เลือกให้ถูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดีกว่านะครับสำหรับเตาไฟฟ้า Electrolux ตัวนี้นั่นเองนะครับไปชมกันเลย โอเคครับได้เวลาทดลองใช้งานเจ้าตัว Electrolux เตาแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเสียบปลั๊กกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับผมพอเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับวิธีการใช้งานจริงๆนะครับก่อนจะเปิดเครื่องนะครับแนะนำให้เราตั้งหม้อไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับห้ามตั้งแล้วก็เปิดไฟเลยนะครับให้ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับผม ใส่น้ำลงไป นะครับป้องกันหม้อไหม้นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับใส่ใส่ น้ำลงไปในหม้อเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ แล้วคราวนี้นะครับผม จริงๆแล้วนะครับสมัยนี้เนาะ มันง่ายทุกอย่างมันง่ายนะครับคันนอหรือว่ารสดีอะไรอย่างนี้มี ทั้งซุปชุกี้ซุกี้ชาบูนะครับผมหรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นต้มยำนะครับ เราก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์แค่นั้นเองนะครับทุกอย่างง่ายมากๆนะครับยิ่งมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าในคอนโดก็คือสบายๆนะครับเราทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับใกล้ๆกับตัวประหยัดไฟนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผม อ่าและคราวนี้ผมอาจจะเลือกเป็นฮอตพอตละกันนะครับผม อ่าคราวนี้ตัวแม่เหล็กตัวเขาเรียกเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะทำงานนะครับโดยที่มันทำงานเนี่ยมันจะเริ่มไว้ที่ เมื่อกี้นี้อันนี้พันหกร้อยวัตต์นะครับผมอ่ะนี่นี่นี่ถ้าเกิดว่าเรากด cook time นะครับผมเราตั้งได้นะครับสมมติสามสอง สามสาม สามสี่ สามสี่เราจะตั้งก็ตั้งได้นะครับแต่ว่าผมไม่ตั้งแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับนี่ตอนนี้หม้อเราเดือดแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถ ปรับเขาเรียกอะไรนะจำนวนวัตต์ได้นะครับสูงสุดถึง สองพัน วัตต์นะครับจากทั้งเริ่มต้นเลยนะครับอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ อันนี้เป็น hot pot นะหรือว่าอันนี้จะเป็นแค่อุ่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ ซุปก้อนนะครับผมซุปก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอร์หรือรสดีนะครับอย่างเช่นผมอยากจะกินซุปชุกี้ซุกี้ชาบูนะครับ ผมก็ใส่ไปง่ายมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วนะครับสมัยนี้นะครับก็หย่อนมาลงไป เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ใส่เนื้อหมูเนื้อผักได้ตามต้องการนะครับ ไป สองพัน วัตต์นะครับผม มันก็จะมีเสียงบ้างนะครับเป็นเสียงพัดลมนะครับที่เราทั้งระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ผมปรับเป็น สองพัน วัตต์นะครับเพื่อที่จะให้มันร้อนเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าเสียงก็จะดังขึ้นนะครับวิธีตั้งนะครับตรงนี้นะครับตรงบริเวณนะครับที่เราอยู่ตรงนี้นะครับจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะจะต้องมีลมถ่ายเทสะดวกนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับตรงนี้มันเป็นที่กว้างๆว่างๆเลยเห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้ลมสามารถถ่ายเทได้สะดวกมากนะครับผมก็คือเป็นที่กว้างๆนะครับอย่าเอาไว้ในที่แคบเพราะว่าตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้ายังไงมันก็ต้องระบายความร้อนออกด้วยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้มันก็จะทำความร้อนอยู่นะครับตอนนี้เห็นไหมฝาหม้อเริ่มเดือดแล้วนะครับแล้วก็ตัวรูตัวนี้นะครับก็จะระบายความร้อนออกมาด้วยนะครับรูตัวนี้ที่ฝาหม้อนะครับฝาหม้อเป็นแบบใสถือว่าดีมากๆเลยนะผมชอบมาก แล้วมันไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะครับผมเดี๋ยวผมขอเติมน้ำอีกหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เดือดแล้วนะครับผม ซุปชาบูของเรานะครับง่ายมากๆเรียกว่าโคตรง่ายเลยดีกว่านะครับผมแต่นี้ผมจะใส่เนื้อหมูลงไป ลงไปด้วยนะครับ ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับเพราะว่าตัวข้างบนเนี่ยมันเหมือนเป็นกระจกเห็นไหมครับตัวกระจกตัวนี้เช็ดทำความสะอาดง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครเคยไปกินพวกตามร้านชาบูนะครับก็น่าจะแบบรู้นะ แบบเราทำหยดอย่างเยอะนะฮะนี่จัดเต็มๆนะครับ สองพัน วัตต์นะครับผม ลดลงหน่อยแล้วกันอ่ะ พันหก พันแปด นะครับ ตุ๋นซะหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็รออันนี้ก็คือได้แล้วนะครับก็คือว่าทำงานได้แล้วนะครับสำหรับว่าเหมาะกับการทอดไหมผมว่า มันได้อยู่นะ เพราะว่ามันปรับความร้อนนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดผมปรับความร้อนไปที่ สองพัน วัตต์นะครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ เพื่อควบคุมนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ ผมว่าใช้ได้นะครับ ผมสำหรับใช้ทอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองเอาอันนี้ทอดดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราอยากเติมผักอะไรก็เติมเข้าไปนะครับ นี่ผมชอบผักผมก็ใส่เยอะหน่อย ง่ายนะครับ สมัยนี้ง่ายมาก ผมใส่หมดเลยแล้วกัน แค่นี้ครับ รอกินอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรเองเลยนะครับ อันนี้ก็ปรับได้อัตโนมัติทุกอย่างทำได้หมดนะครับ ตัวเวลามันก็ยังจับไปอยู่นะ ตอนที่ผมเลือก cook time นะครับ ก็คือเหมือนว่ามันจะเสร็จพอดีหรืออะไรไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ก็ตัวมันก็กำลังทำความร้อนอยู่นะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ตอนนี้เวลาผมตั้ง สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาที ส่วนอีชั่ว อีสองนั่นคือน่าจะอันนี้คือ สอง ชั่วโมงนะครับ cook time นะครับ มี สอง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ สูงสุด สอง ชั่วโมงนะครับ อืม ก็เลือกตั้งได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เอ้ย กับร้านชาบูนี้ตั้งได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะ โอ้อย่างง่ายครับ เขาเรียกว่ารอกินอย่างเดียวเลย หม้อดีมาก นี่แหละครับ การใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จาก Electrolux นั่นเองนะครับ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อืม ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็สามารถแชร์มาได้นะครับ หรือว่าบอกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครจะสั่งซื้อสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยี่ยม อันนี้คือปิดแล้วนะครับผม มันก็จะมีตัวระบายความร้อนนะครับ ก็คือระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม ตัวพัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม นี่นี่ก็ปิดแล้วเห็นไหมครับว่ามันไม่เดือดแล้วนะฮะ แต่ตัวพัดลมยังทำงานอยู่นะครับผม อืม โอเคครับ